สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แขกกับเอ่อพี่พงษ์นะคะ มาอยู่ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วาน มาร้านกาแฟบีน
ครับ
ร้านกาแฟบีนก็เป็นร้านของเอ่อลูกสาวนายกเศรษฐานะคะ เราก็สนับสนุนกันแล้วก็ไม่ใช่แค่สนับสนุนว่า คือกาแฟดีมาก ร้านสวยงาม
ใช่
แล้วแบบมันน่าประหลาดใจมากคือเรานั่งตรงโซนร้านกาแฟอะแล้วตรงนี้เป็นเทศกาลอาหารกลิ่นอาหารไม่มีมารบกวนเลย
ใช่ ใช่ นั่งได้สบายๆ
อืม
ไม่ไม่ ไม่
ไม่มีตัวไม่เหม็น
ไม่เนาะ
ขมคอ ฉันขมคอ แล้วก็เทศกาลอาหารสนุกมาก มีถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ
วันที่เก้าครับ
มีถึงวันที่ 9 กรกฎาคม แล้วก็บังเอิญอีกที่ร้านเยี่ยมใต้
เยี่ยมใต้เธอชุด
เธอ่
นี
ร้านเยี่ยมใต้ของพี่เต้นนั่นเอง
เออ
มีกะปิ มีขนมจีนนะคะ มีแกงส้ม จะบอกว่าแกงส้มร้านเยี่ยมใต้อร่อยมาก ซ้ายมือเป็นร้านเยี่ยมใต้ ขวามือนะคะ ก็เป็นร้านพริกแกงใต้ มีแกงไตปลา
เป็นร้านเด็ดอร่อยครับ
มีมีแกงส้ม มีอาหารน่ากิน มี
ถ่ายหน้าร้านก็ได้นะ
เคยเครื่องอุ้ยนี่นี่ไม่ต้องยืนห่างๆเดี๋ยวน้ำลายหกใจ
ชิมก่อนได้ครับนี่ชิมก่อนครับ
ไม่ได้มันจะน้ำลายไหล ดูสิดูสิคั่วปลาชิงชังอ่ะกระเทียมขมิ้นอะไรไม่รู้จุกๆเลยอะน่ากิน
เออ คั่วปลานี่เหมือนคั่วกลิ้งไหม
อ่าไม่เหมือนค่ะ เหมือนคั่วสมุนไพรอ่ะ
อ๋อ
เหมือนกระเทียมเหมือนคั่วพริกเกลือ
อ๋อ
เครื่องกรอบต่างๆเนาะน่ากินมากแล้วมีมีนี่นี่เขาให้ชิมนี่ไง
เออ เออ
แต่ดิฉันสนใจเคยเครื่องนะ แต่นี้จะต้องเอามือปิดปาก แล้วนี่ซื้อพริกแกงแล้วพริกแกงเผ็ด
โอ้โฮไวมากแม่
พริกแกงส้ม แกงกะทิแกงเขียวหวาน
สองร้อยกรัมหนึ่งร้อยบาทครับ
เออ
แล้วถุงละร้อย
เออ
ถุงละร้อย
โอ้โฮ
บ้าบอห้าร้อยกรัม
เออ อันนี้คือแกงได้หม้อใหญ่เลยเนาะ
ได้ค่ะหม้อใหญ่
เออ
ไม่พี่แขกอะเอาไปพี่แขกจะเอาไปใส่เอ่อ Tupperware แล้วก็แบ่งมาใช้ทีละนิดทีละนิด
อ๋อ เดี๋ยวอันนี้แม่ซื้อแกงอะไร
แกงเอ่อกะทิแล้วก็แกงเขียวหวานนะคะ
อา
วันเนี้ยพอดีเลยจะทำแกงเนื้อแกงเขียวหวานเนื้อน่องลายที่บ้านซื้อของไว้แล้วค่ะ
เออเออ
แต่น้ำพริกแกง
เออ เออ
พอดีเลยนะอ่ะ
หม้อมีหรือยัง หม้อมีหรือยัง
มี
อา หม้อใหญ่นะ
ใหญ่มาก หม้อค่ะบดี ไปถ่ายเขาปั้นลูกชิ้น ถ่ายแบบยั่วๆนะบอม
ชัวร์ ๆ
แกงเขียวหวานไก่หน่อไม้สดทำไมจะอะไรอุ้ยแกงเขียวหวานปลากายโอ้ยโอ้ยมีแต่ของกินน่าซื้อไปหมดเลยอะ
เขาเป็นเทศกาลอร่อยทั่วไทย
ใช่ใช่อร่อยด้วยดูสับปะรด สับปะรดภูแลนะคะ อืม อร่อยมาก
เออฉ่ำไหม
อร่อยมาก
ฉ่ำไหมแม่ ฉ่ำชา
ฉ่ำหวานกรอบ
เออ
ต้องซื้อแล้วนะ มันอร่อยมากเลยอะ เอาอันนี้แล้วกันนะคะ อุ้ยน่ากิน
โอ้ยฉ่ำมาก ดูดิดูดิโอ้โห
ปลาหมึกปลาหวานต่าง
พงจะบอกว่าพงชอบอันนี้มากเลยอ่ะ
ๆมาก
เอาไปกินกับไวน์นะ อ
จริง ชอบมา
ื
ก
ม
เป็นคนแบบชอบกินปลาหมึก อันนี้สุดๆชอบกินแบบนี้
เนาะ เออ
แล้วก็แบบกรอบๆก็ชอบ
เออครับ
อายคนดูเหมือนกันนะเนี่ย ดูตลอดเวลา นี่นี่พี่ไข่ชอบกรอบๆแบบนี้ อันนี้เท่าไหร่คะ
ถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะสามถุงสี่ร้อยค่ะ
สามถุงสี่ร้อยแล้วอันนี้ต่างต่างจากอันนี้ยังไงคะ
อันนั้นจะเป็นตัวแตกค่ะลูกค้ามันมันแตกมาจากการขนส่งนะคะ
อ๋อ
ไม่ได้ว่าเหลือจากก้น
เพราะฉะนั้นตัวแตกจะถูกกว่าใช่ไหมอันนี้เท่าไหร่เอ่ย
ถูกกว่าค่ะกล่องละร้อย
เอาตัวแตก
ได้ถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบ
ตัวแตก
ไม่หรอกไม่ใช่เกี่ยวกับถูกหรือไม่ถูกนะ ก็แตกก็กินง่ายไหมชิ้นเล็ก
ต้องค่ะเป็นทางเลือกที่ถูกต้อง
คุณผู้ชมมาเที่ยวกันเถอะถึงวันที่เก้านะ มากระจายรายได้ แล้วมันเป็นแบบ มันเป็นรวมของกินทั่วไทยจริง
เนอะ
ๆ เลยนะเนี่ยตื่นเต้นมาก ขอบคุณค่ะอุ้ยไข่ปลาหมึกไข่ปลาหมึก
เออไข่แท้ไม่ผสมแป้ง
อร่อยนะจ๊ะ
เวลามาห้างแล้วแบบมีมีแบบมีจัดโซนพวกเนี้ยผมอะชอบแอบไปเดิน
ห้าสิบห้าบาทค่ะ
โอ้โห
ค่าอาหารทะเลสองอย่างร้อยห้าสิบ คะทานอะไรดีคะครัวอตกควรจะพบค่ะข้าวแกงคุณภาพนะคะ
ทุกคนครับ อร่อยทั่วไทย มหัศจรรย์แกงไทย มรดกแห่งวัฒนธรรม ที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ของเออคุณแอล คุณแอล
ที่ไม่ได้จ้างเรา เราก็มาโดยบังเอิญแต่คุณแอลทำถึงค่ะ เอามาเที่ยวกันนะคะ งานมีถึงวันที่ 9 กรกฎาคมที่เดอะมอลล์งามวงศ์วาน อย่าลืมไปอุดหนุนกาแฟบีนส์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เอ อ สวัสดีครับ